คู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านนิวคาสเซิลคู่นี้ครับเตะกันตอนสี่ทุ่มตรงครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับแมนซิตี้ครับชนะ สาม ครับนิวคาสเซิลชนะ หนึ่ง และเสมอกันไป หนึ่ง เกม นัดล่าสุดครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านยันเสมอไปแบบสุดมันครับที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนล่าสุดครับแมนซิตี้ครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ สี่สิบแปด เสีย สามสิบห้า มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อยู่ที่ ห้า ของตาราง ส่วนด้านนิวคาสเซิลครับแข่ง ยี่สิบสี่ ครับชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ สี่สิบสอง เสีย ยี่สิบเก้า มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อยู่ที่ หก ของตาราง วันนี้ครับแมนซิตี้ครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านซาวินโญ่ครับกับโฟเดนครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านนิวคาสเซิลครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านโกดอนครับอีซักครับแล้วก็เมอร์ฟี่ครับยืนเป็น สาม ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปแบบสุดมันครับที่ สาม ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟนัดแรกครับส่วนด้านนิวคาสเซิลครับชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะเบอร์มิงแฮมมาได้ในศึก เอฟ เอ ครับที่ สาม ประตูต่อ สอง คู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับแต่นัดที่แล้วครับที่เล่นในบ้านกับเรอัลมาดริดครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเจ้าบ้านครับได้รูปเกมแบบที่ตามหากลับมาแล้วครับแล้ววันนี้ครับทีมเยือนครับที่น่ากลัวที่สุดครับเป็นแนวรุกครับทั้งสามประสานครับผมเลยมองว่าวันนี้ครับน่าจะจบเสมอครับหรือไม่ก็เฉือนกันแค่ลูกเดียวสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับ